นี้เนี่ย มันก็ต้องผ่านการพิจารณาจากสภา เพราะงั้นเนี่ยก็ เขาก็เลยกดดันให้ให้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้ในสภาไม่ใช่เป็นรัฐบาลทำฝ่ายเดียวนะครับก็คงจะไปชุมนุมให้มีการนำเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
เข้าไปสู่การพิจารณาในสภา ส่วนในกระทรวงต่างประเทศก็มีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องนี้เพราะว่าจะต้องเป็นตัวหลักในการที่ไปเจรจาอะไรต่างๆความเมืองกับต่างประเทศโดยเฉพาะกัมพูชา
ครับ
ส่วนทางกองทัพก็เช่นเดียวกันนะครับก็ เนื่องจากว่าทางกลุ่มนี้เนี่ยก็มีการประเมินกันว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยมันจะทำให้ไทยมันต้องต้องเสียดินแดน ดังนั้นเนี่ยทหารต่างๆก็มีหน้าที่ที่จะปกปักรักษาดินแดนเขาก็คงจะไปกระตุ้น ให้ ทหารออกมาแสดงท่าทีอะไรต่างๆในเรื่องนี้
ครับ
ก็เป็นจังหวะ